ครับ สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ 25 นะเป็นเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 เป็นเช้า ที่อากาศ เรียกว่าอะไรอ่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนตกปรอยๆโอ้ โทษทีคลื่น ถนน นะครับ ฝนตกปรอยๆ แต่ก็ไม่ตกแรง ตกเบาๆนะฮะแต่ตกน่าจะอากาศแบบนี้น่าจะตกทั้งวัน ดูว่าวันนี้ แยกคนบ้านนอกเข้ากรุงเนี่ยจะไปไหน นะครับดูว่าจะไปไหนกันมันเช้าวันนี้มีภารกิจเช้านะครับ หลังจากเมื่อวานเสร็จจากภารกิจการทำงาน ตอนเช้ามาก็ตื่น 7-8 โมงนะฮะก็ ต้องเดินทางไปทำภารกิจ อีกชิ้นหนึ่งนะ ชิ้นที่สำคัญ นะถ้าไม่ไปวันนี้ เราอาจจะ อีกวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ไป ใน ทำงานไม่ได้ไปทำงานนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎระเบียบ ความปลอดภัยของทีมงาน นะครับทุกคนต้องปฏิบัติให้เหมือนกัน นะครับเพราะว่ายุคโควิดเป็นยุคที่ ยังไงอะฮะ เป็นยุคที่ว่า ไว้ใจอะไรไม่ได้นะครับ ไว้ใจตัวเองไม่ได้ หรือได้นะไว้ใจได้แต่คนอื่นเขาจะไว้ใจเราไหม และทุกวิถีก้าวนะครับทุกก้าวเดินที่เราไปเนี่ย เราจะไปสัมผัสอะไรมาไหมนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจของทีม เราต้องไปที่นี่ก่อนครับ ก็จะไปหาที่จอดรถ นะครับก็จะไปหาทีมงาน รออยู่น่าจะรออยู่ด้านใน นะครับ
도도한 두 눈에 매력적인 입 술
โอ้วันนี้ทำไม เยอะนะเนี่ย
네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 내 심장은 paradise. You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마 girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get there?
ว่า จะมีที่จอดหรือเปล่า
Yeah. 못 나도 내겐 이뻐.
ได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
Yeah. 뭘 해도 내겐 이 뻐.
ค่ะ
Yeah.
นะครับผม มาแล้วมาเจอกันแล้วนะฮะวันนี้ที่ไหน มาทำอะไร
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
นี่เราอยู่ไหนพี่สง
อยู่นี่ไอ้โรงพยาบาลลาดพร้าว
เรามาทำอะไรกัน
มาตรวจโควิด
ทำไมต้องตรวจอ่ะพี่
ถ้าไม่ตรวจดาราเขาไม่ให้เข้าใกล้กับตัวเขา
อ๋อมันเป็นมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานในกลุ่มขบวนคณะของกลุ่มของเราใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเราไม่ตรวจเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย องค์กรของเราจะทำงานไม่ได้กันเลยใช่ไหม
มันจะยากมันจะทำงานยากขึ้น
อ๋อครับผมครับผมเนี่ยฮะ
safety
เพราะว่าทีมงานทุกคนนะครับเป็นระบบ safety นะครับผม
เออตรงนั้นก็ไม่ให้ถ่าย
นะ คือเราถ่ายได้เฉพาะที่เราถ่ายได้นะฮะเพราะว่า เป็นระเบียบของทางบริษัทนะครับ นี่ก็รอกันไปนะฮะ
โหใหญ่สองข้างเลยอะ
ยัง
เออ
ไงเรายังไง
เป็นไงอะต่อมาต่อไงหยุดบ้างนะหยุดบ้างนะ
ต่อมันต่อเนื่องใช่ไหมนี่เรารอทีมใช่ไหม
เข้าไปดิ
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
นี่แสดงบัตรประชาชนเลย
ไปนู่นก่อน <laughs> ผู้ร่วมชะตากรรมนะครับผมวันนี้ ของยุคนี้ยุคโควิด <laughs> ทนทุกข์กันไปนะครับเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ยุคโควิด
คิดว่าเนาะ
คิดว่า
คิดว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นใช่ไหมพี่สง
ใช่ มันก็ดีสำหรับเราไง
ดีสำหรับเรา
เราได้ตรวจโควิดฟรี
คิดในแง่ดีก็คือเราได้ตรวจโควิดฟรีตลอด
ใช่เราไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องมาแย่งใครตรวจอะไรเสียตังค์อะไรรถ
เราต้องไม่เสียตังค์
รถได้ครับ
ครับผม
รถพยาบาลมาแล้ว
แต่คิดในแง่ร้ายจมูกสองรูไม่เหลือรูให้เสียบแล้ว
ก็ต้องยอม
<laughs> ต้องยอมเพื่ออนาคต
โอเคนะครับผม เพื่อองค์กรเพื่อประเทศและเพื่อตัวเอง
เพื่อองค์กรเรา
ใช่ไหมฮะ
อาชีพที่เรารัก
<laughs> ครับกำลังจะกลับนะฮะ เสร็จแล้วตรวจเสร็จเรียบร้อย รอผลยืนยันว่าท้องหรือไม่ท้องใช่ไหม
อ๋อก็จะมีเราก็จะมีดิวมีสงแล้วก็มีตะพกมีตะโต้ง ตะโต้งนี่ไง ที่ตรวจ
พี่โต้งมาแล้ว
ไม่รู้ไอ้นี่มายัง
ใคร
ไอ้ตุ้งอ่ะน่าจะมาแล้วมั้ง
น่าจะมาแล้วมั้ง
ตรวจกัน แล้วก็มีคนชื่อวิเชียนไม่รู้มาเปล่า
พี่เชียนนี่โคราชใช่ไหม
ยำไรยำไร
ยำไร
ยำไรเหรอ
ปลาเชียนเปล่า
นั่นมั้ง
ไปเจอกัน
เจอกันครับ
ไปครับ
โชคดี
สวัสดีครับ
ระวังรถด้วย
ร้านนี้มันเต็ม
ไม่ใช่เมื่อกี้มาลานบนอยู่ โอ้เดี๋ยวเป็น อ่ะครับเสร็จแล้ว ตรวจเรียบร้อยนะครับ รอผล ว่าเป็นยังไง แต่มั่นใจเพราะว่าตรวจบ่อยเมื่อวานก็ตรวจนะครับ วันก่อนก็ตรวจ เดินทางกลับ หาข้าวกินดีกว่านะครับทีมงานก็ ทยอยกลับกันหมดแล้ว นะครับ ไม่พ้น <laughs> ในรถนะครับไม่ต้องใส่โควิดไอหน้ากากก็ได้นะครับเพราะว่ารถใช้คนเดียว ไม่มีใครมาขึ้นด้วยนะครับ อยู่บ้านก็อยู่คนเดียวไม่ใช่อยู่บ้านอยู่ที่พักก็อยู่คนเดียว นะ แต่ถ้าลงรถก็ต้องใส่ นะถึงใครไม่บังคับเราก็ต้องใส่เพราะว่าเราบังคับตัวเราเองอยู่แล้ว อันตราย นะครับ คือมีโรคประจำตัวด้วยไงมันก็เลยต้องพิเศษนิดนึง นะอย่าไปไว้ใจอะไรที่มัน คือไว้ใจไม่ได้นะคนอื่นอาจจะไม่รุนแรงแต่เราเนี่ยอาจจะรุนแรงก็ได้ นะครับผม ครับผมก็ถึงที่พักเรียบร้อย เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน ออกไปหาอะไรซื้อกับข้าวมากินแล้วก็จะ นั่งตัดคลิป ไปเรื่อยๆนะ ว่าวันนี้ดูแล้วอากาศ ไม่น่าจะออกไปไหนเลย สะดวกดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันน่าจะทั้งวันนะตกทั้งวัน นะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝาก ช่องเล็กๆที่เพิ่งทำนะ โอ้เบลอหมด ฝากช่องหน่อยนะครับผมเพราะว่าช่องนี้ก็เพิ่งหัดทำ ไม่เคยทำหรอกเกิดมาก็ไม่เคยทำแล้วเมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดว่าจะทำด้วย แต่พอมา ตกงานอยู่พักหนึ่ง ก็ว่านั่งคิดอยู่เฮ้ยเราจะทำดีไหมพอเราทำแล้ว ทำยังไง คนเขาจะดูเราไหม ก็ อยากให้ดูฮะ